ในการประชุมนะฮะพรกที่ผ่านมาการอภิปรายพรกกู้เงินห้าแสนล้านที่เพิ่งผ่านพ้นไปไม่กี่วันเนี่ยนะฮะหลังจากประชุมเสร็จมีการเปิดเผยรายชื่อคนที่ลงมติของฝ่ายค้านออกมาก้าวไกลก็มีการเผยชื่อมาว่าสี่คนที่ไปลงให้เห็นชอบเนี่ยนะฮะก็เป็นหน้าเดิมๆแต่ที่มันอยู่ตรงนี้ฮะ พอไปดูในฝั่งเพื่อไทยเนี่ยมันมีรายชื่อเจ็ดคน ที่ลงมติและไม่มาลงมตินะครับมีอยู่สองรายชื่อที่น่าสนใจหนึ่งคือคุณสมคิดเชื้อคงจากอุบลก็ชี้แจงพรรคไปแล้วพรรคก็รับทราบแล้วแต่อีกคนนึงนี่นะฮะ เป็นที่แปลกใจของหลายคนเพราะว่าเขาเป็นบุคคลสำคัญในการอภิปรายมาตลอดคือคุณศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุ สสอุตรดิตถ์พรรคเพื่อไทยนะครับว่าเอ๊ะทำไมคุณศรัณย์วุฒิคุณศรัณย์วุฒิไม่มาลงชื่อรอบนี้หายไปไหนทำไมไม่มาลงชื่อและไม่มีการชี้แจงนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันกับคุณศรัณย์วุฒิว่าเกิดอะไรขึ้นนะกับการอภิปรายพรกครั้งที่ผ่านมาและทิศทางของเขาหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรซึ่งตอนนี้จะสนทนากับคุณศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุ สสอุตรดิตถ์พรรคเพื่อไทยผ่านทางโทรศัพท์นะครับสวัสดีครับคุณศรัณย์วุฒิครับ
สวัสดีครับ ประธานโทษผมเรียนสายคุณอะไรครับเนื่องจากสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ทางผู้ที่ประสาน
ครับ คุณเอกพัฒน์ครับคุณศรัณย์วุฒิครับ
ครับครับคุณเอกพัฒน์นะฮะครับครับ
ครับครับคุณศรัณย์วุฒิครับตอนนี้
ยินดีมากเลยครับ
FC คุณศรัณย์วุฒิในช่องมติชนเนี่ยรอฟังเยอะมากผมเอาให้ชัดเลยประเด็นแรกเอาให้เคลียร์เลยสรุปว่าคุณศรัณย์วุฒิเนี่ยจะย้ายพรรคย้ายค่ายหรือไม่ครับเพราะว่าคนฝากถามมาเยอะมากเอาให้ชัดก่อนประเด็นแรกครับเชิญครับ
ก็ตอบตอบอย่างฉะฉานและไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเสียเวลาในการคิดพิจารณาเลยนะฮะ
ครับ
ฟันธงเลยว่าไม่มีวันจะเกิดขึ้นเด็ดขาดกับคนชื่อศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุ เพราะว่าผมยึดมั่นอยู่ในในฝ่ายของประชาธิปไตย
โอ้โห
ยังไงก็คงจะไปอยู่กับเผด็จการไม่ได้เด็ดขาดเลย
ครับ
ครับ
อืมอันนี้ให้คำมั่นสัญญาชัดเจนกับพี่น้องประชาชนไม่มีย้ายฟากย้ายฝั่ง
ครับ
อ่านะฮะชัดเจนนะฮะประเด็นแรกทีนี้โอเคประเด็นนี้เคลียร์นะครับแต่แต่มันมีข้อสงสัยจากพี่น้องประชาชนที่เขาเป็น FC คุณศรัณย์วุฒิว่าเอ๊ะทำไมในการประชุมพรกรอบที่ผ่านมาเนี่ยไม่ปรากฏชื่อคุณศรัณย์วุฒิในการลงมติฮะเกิดอะไรขึ้นคุณศรัณย์วุฒิได้มีการชี้แจงกับทางพรรคไปหรือยังครับ
ผมผมมีภารกิจสำคัญกว่าพรกเยอะมากแล้วผมก็ไม่ได้ให้ราคาเรื่องพรกนะ
ครับ
ผมจะ
อืม
ลงมติหรือไม่ลงยังไงพวกมากเขาก็ลากไปอยู่ดี แต่ผมรับไม่ได้กับพรกห้าแสนล้านมันเป็นการเอาเศษกระดาษห้าห้าแผ่นเท่านั้นเอง
อ๋อ
แล้วก็เป็นการดูถูกประเทศชาติดูถูกประชาชน
ครับ
แล้วก็การที่มาขอเงินกู้อย่างนี้แล้วก็เอาไปแจกหรือว่าเอาไปใช้จ่ายต่างๆเพื่อแก้ปัญหาเนี่ย
อืม
มันแก้ไม่ตรงจุดเลย แล้วก็พูดจริงก็เปรียบเสมือนคนไข้เนี่ยพังงาบพังงาบใกล้จะตายแล้ว
ครับ
นะมันต้องการยาต้องการยาให้ถึงโดสต้องการการผ่าตัด
โอ้
นะต้องการการรักษาอย่างเร่งด่วน กลับไปเอายาหม่องตราลิงแก้แหมาถูทาให้อะนะฮะ
ครับ
ซึ่งไอ้พรกฉบับนี้ผมเปรียบเปรยแบบเยาะเย้ยเลยเหมือนเอายาหม่องตราลิงแก้แหมาทา
ครับ
นะสถานการณ์วิกฤตใกล้ตายเนี่ย
อืม
มันเป็นไปไม่ได้และมันไม่สอดรับ
ครับ
และยิ่งกว่านั้นเนี่ยมันก็กลายเป็นพรกที่มีวาระซ่อนเร้นซะด้วยซ้ำไป นะนอกจากการใช้จ่ายที่จะไม่เกิดประโยชน์และแก้ปัญหาได้อย่างแท้จริงเนี่ย
อืม
เป็นการสร้างหนี้นะฮะแล้วก็เปลืองภาษีของพี่น้องประชาชน อย่างสิ้นเชิงเลยอันนี้ผมผมผมรับไม่ได้จริงๆนะแล้วก็โดยส่วนตัวเนี่ยไม่เห็นด้วยกับพรกฉบับนี้
ครับ
ถ้าผมอยู่ติดภารกิจเนี่ยยังไงผมก็ไม่ผ่านให้
อืม ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็ที่ที่จำเป็นที่ไม่ไม่อยู่ในการลงมตินั้นเนี่ยเนื่องจากในพื้นที่อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์
ครับ
ได้รับผลกระทบจากการมีโควิดระบาด เขาต้องปิดหมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน
อ๋อ ครับ
แล้วก็กำลังกระจายไปสู่ตำบลอื่น นะฮะผมก็เข้าไปช่วยเหลือ
อืม
โดยมีการ หาเงินสดเนี่ยไปมอบให้แต่ละหลังคาเรือนแต่ละคนที่ถูกถูกกักตัว เพราะวันนี้จะเอาของอะไรไปให้เนี่ยเราไม่เข้าใจหรอกว่าเขาเดือดร้อน
ครับ
บางทีเงินสดน่าจะเอาไปเยียวยาและไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้
อืม
ก็แล้วแต่ผู้ที่ประสบนะความเดือดร้อน
ครับ
แล้วก็มีหน้ากากมีอะไรไปแจกขณะเดียวกันเนี่ยก็ไปพยายามประสานเรื่องวัคซีน เนื่องจากจังหวัดอุตรดิตถ์ได้วัคซีนน้อยมากเลย
อ๋อ
ผมก็ต่อไปท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
ครับ
ท่านก็น่ารักมากรับปากว่าเดี๋ยวจะช่วยดูให้ เพราะว่าท่านก็บอกว่าทั้งประเทศเนี่ยก็ต้องการเยอะ
ครับ
แล้ววัคซีนก็ยังมีจำกัด ส่วนที่สั่งไปอะไรต่างๆนั้นนะก็ยังมาไม่ถึงตามที่ต้องการนะนะฮะอันนี้เราก็เข้าใจแต่แต่ก็ยังไงก็ขอให้รับทราบว่าจังหวัดเราเนี่ยกำลังมีความต้องการและกำลังมีโควิดระบาด
ครับ อ๋อ ครับ
เราก็เกรงว่าจะรุกลามไปในตำบลอื่นๆด้วย นะซึ่งถือว่าชีวิตประชาชนเนี่ยเป็นความจำเป็นเร่งด่วนมากเลย
อ๋อ
นะมากกว่าไอ้พรกไอ้ห้าแสนล้านเสงเครงฉบับนี้นะ
อ๋อ
ผมก็เลยไม่ได้ให้ราคานะครับขออนุญาตเรียกเสงเครงเลยนะครับ
ครับ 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 ทีนี้มันมี มันมีประเด็นอยู่นิดนึงก็คือว่าหลังจากที่มี มีข่าวว่าคุณศรัณย์วุฒิไม่ได้มาเนี่ย แล้วก็ไม่ได้มาลงมติเนี่ยคือทีนี้ทางพรรคเองเขาก็ชี้แจงบอกว่ามีแค่สองคนเท่านั้นที่มาชี้แจงกับพรรค
ครับ
แต่ว่าคุณศรัณย์วุฒิเนี่ยยังไม่ทราบเหตุผล เรื่องนี้ได้มีการคุยกับทางพรรคหรือยังฮะ หรือว่าข้อเท็จจริงที่ ที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยคุณศรัณย์วุฒิแจ้งหรือยัง
โอ้ผมผมมีมี มีมีแจ้งมีแจ้งกับวิปไปแล้วก่อนที่จะเดินทางตั้งแต่วันก่อนก่อนลงมติหนึ่งวัน
อ๋อ
ผมก็ได้แจ้งไว้แล้วว่าพื้นที่ผมประสบภัยพิบัติเรื่องนี้นะ
ครับ
ผมต้องไปแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชน
ครับ
นะฮะแล้วก็เมื่อตอนเช้าเนี่ยผมไปที่สภาผู้แทนราษฎร
ครับ
ก็ได้พบกับท่านประเสริฐจันทรรวงทอง ท่านก็ยืนยันว่าท่านได้ได้รับข้อมูลจากวิปแล้ว
ครับ
แต่ผมก็บอกว่าเอ๊ะแล้วทำไมท่านไม่แถลงว่าได้รับข้อมูลจากวิปว่าผมเนี่ยได้แจ้งแล้วว่าผมจะไปลงพื้นที่
อ๋อ
เพื่อแก้ปัญหาพี่น้องประชาชน
ครับ
พอดีเราก็เดินสวนกันท่านก็ไม่ได้ตอบอะไรกับผมเรื่องนี้นะฮะ ก็ก็ถือว่าขออนุญาตยืนยันตรงนี้เลยว่ามีการแจ้งอย่างอย่างเป็นระบบ
อ๋อ
แล้วก็ให้เกียรติความเคารพผู้ที่ทำหน้าที่ด้วยนะครับครับ
โอเค ครับ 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 ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งครับ คุณศรัณย์วุฒิ แฟนๆเนี่ยเขาพูดกันเยอะบอกโอ้ในการอภิปรายสองครั้งที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นพรก.หรือไม่ว่าจะเป็นพรบงบปีหกห้าเนี่ยไม่เห็นคุณศรัณย์วุฒิอภิปรายเลยหลายคนรอฟังว่าเอ๊ะจะมีคุณศรัณย์วุฒิหรือเปล่าทำไมทำไมถึงสองครั้งที่ผ่านมาถึงไม่เลือกที่จะขึ้นอภิปรายนะ
ครับ ที่จริงก็ไม่อยากเอา ความในมาเปิดนะฮะ
ครับ
ผมจริงๆก็พยายามยึดมั่นว่าไฟในไม่นำออก ไฟนอกก็ไม่นำเข้า แต่เมื่อถูกถามแบบนี้เนี่ยก็ขออนุญาตชี้แจงความเป็นจริงเลยเพราะว่ามีคนไปโยงว่าผมเนี่ยจะมีการย้ายพรรคถูกซื้อตัวไปไหมถูกสั่งไม่ให้อภิปรายไหมมันไม่จริงเลย
อืม ครับ เออ
เพราะในข้อเท็จจริงเนี่ยเมื่อคราวที่อภิปรายงบประมาณ
ครับ
ผมก็บอกว่าผมขอเวลาทางพรรคเนี่ยสักไม่เกินหนึ่งชั่วโมง
อืม
เพราะว่าผมมีเนื้อหามาก แล้วก็เวลาอภิปรายเนี่ยผมค่อนข้างจะอภิปรายแบบเข้มข้น แล้วสาระก็ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็ทำการบ้าน
ใช่ใช่
หนักมากแล้วก็งานวิจัยแต่ละครั้งเนี่ยเวลาจะอภิปรายเนี่ยต้องทำงานวิจัยด้วยนะฮะ
ครับ
ทำงานสังเคราะห์ให้ละเอียดเลยไม่ใช่ว่าจะเอาข้อมูลฉาบฉวยมาพูดได้
ครับ
นะฮะ แล้วก็เลยขอเวลาพักว่ายังไงผมขอแค่ไม่เกินชั่วโมงเดียว นะพรรคก็
อืม
ทางผู้บริหารพรรคบอกไม่ได้ให้ผมแค่ครึ่งชั่วโมง แล้วผมก็พยายามทุกวิถีทางแล้วว่าจะทำยังไงที่จะขยับเวลาได้ไหมเพราะเตรียมข้อมูลมาถือว่ามันค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็แหลมคมมาก
อืม
ถ้าได้เปิดออกไปเนี่ยผมว่ารัฐบาลจะเสียรังวัดเยอะมากเลย
ครับ
ผมก็ขนาดพูดโกรธในทำนองเหมือนกับว่าเอ๊ะถ้าคุณเบรกไม่ให้ผมอภิปราย
อืม
เท่ากับพวกคุณช่วยคุณประยุทธ์จันทร์โอชานะนี่ผมโกรธมากในที่ประชุมนะผมพูดอย่างนี้เลยนะ
ครับ ครับ
ซึ่งจริงๆก็ไม่อยากจะนำออกมาพูดแต่ว่ามันถูกกดดันและกลายเป็นว่าผมเนี่ย ไม่อภิปรายแล้วก็ไปถูกกล่าวหาว่าถูกซื้อตัวไหม ซึ่งมันก็ไม่เป็นธรรมเลย แต่ว่าความจริงมันเป็นสิ่งไม่ตายนะฮะผมก็เรียนว่าการที่เราเป็นนักรบพันดุ
ครับ
เราก็เป็นนักรบอุดมการณ์ บางครั้งยอมรับมากว่าการต่อสู้ด้วยอุดมการณ์เนี่ย มันต้องแลกด้วยความเจ็บปวดนะ เพราะเราก็เป็นเป็นนักรบที่ไม่ยอมขายตัวเลย
โอ้ ครับ
กราบเรียนตรงนะว่าว่าพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศมั่นใจในศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุคนนี้ได้เลย นะว่าผมเป็นนักต่อสู้แล้วก็จะสู้ทุกวิถีทางเพื่อประชาธิปไตยให้ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างแท้จริง
ครับ
ครับ
ครับ และและปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยที่คุณศรัณย์วุฒิบอกว่าเป็นความไม่ไม่สบายใจที่เกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ยได้ได้มีโอกาสแบบปรารภกับผู้ใหญ่ในพรรคต่อไหมฮะหรือว่าได้คุยกับสสภายในพรรคว่าเออจริงๆอ่ะตัวเองมีจุดประสงค์ที่ดีนะเพียงแต่ว่าเอออาจจะมีช่องทางอื่นได้ไหมที่จะหาทางออกร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยได้มีการพูดคุยกันต่อไหมฮะ
ผมคิดว่าต่างคนต่างก็มีความคิดของตัวเองแล้วนะ แล้วเมื่อได้พูดไปแล้วบางครั้งเนี่ยเราพูดแรง
ครับ
ก็จะไปกล่าวหาว่าเป็นคนที่เอ่อไม่ฟังใคร หรือว่าเป็นคนที่รั้น
อ๋อ
บางทีก็โจมตีว่าเหมือนกับว่าเราเป็นคนที่แตกแถว แต่จริงๆผมก็อยากให้ผู้มีอำนาจเนี่ยได้รับฟังความคิดของคนอื่นด้วย นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอออห่อหมกแล้วก็ได้ครับพี่ดีครับนายอย่างนี้
อืม ครับ
ทุกคนก็ถูกพาลงเหวไปหมดนะไม่มีใครที่จะท้วงติงกันได้
อืม
แต่ผมเป็นคนที่ไม่ก้มหัวให้ใครนะฮะ
ครับ
จริงๆผมกราบเรียนเลยว่าผมเคารพท่านนายกทักษิณชินวัตรมากเลยท่านเป็นไอดอลของผมนะ
อืม
แล้วก็เคารพรักท่านตลอด
ครับ
นะจนวันนี้ก็เคารพรักมาก จริงๆถ้ามีคนที่มาทำให้อุดมการณ์ท่านต้องแปรเปลี่ยนเนี่ยเป็นอะไรที่น่าเสียดายมาก
อืม
พรรคก็ยังดีนะไม่ได้เสียหายแต่มันจะเป็นที่ตัวผู้มาบริหารซึ่งไม่กี่คนเท่านั้นนะ
ครับ
นะผมคิดว่าคนในพรรคก็อึดอัดกันหมดนะ
อืม
นะครับ
อืม
ก็ก็ไหนๆก็ได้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 เปิดประเด็นไปแล้วก็ก็พูดให้เคลียร์
ครับ
นะแบบตรงไปตรงมานะครับแล้วก็ผมก็พร้อมจะชี้แจง
ครับ
แล้วถ้าผู้บริหารพรรคคนไหนข้องใจก็คุยกับผมได้เลยนะครับฝากผ่านรายการนี้ก็ได้นะฮะครับ
อืม ครับ คือ ครับ คือคุณศรัณย์วุฒิก็ ก็ยืนยันว่าตัวเองก็มีแนวทางของตัวเอง แต่ว่าถ้าเกิดจะมีโอกาสได้พูดคุยกันได้ทำความเข้าใจกันก็ยินดี ใครมีข้อสงสัยคือสามารถมาคุยกับคุณศรัณย์วุฒิได้เลยในประเด็นตรงนี้ ใช่ไหมฮะ ภายในพรรค
ก็จริงๆก็พยายามพูดหลายครั้งแล้วแต่พอพูดไปแล้วก็จะเหมือนกับว่าจะเกิดความขัดแย้งกันซะเปล่าๆเพราะต่างคนต่างก็มีความคิดของตัวเอง
ครับ อ่า ครับ
นะผมก็ไม่อยากบอกว่ามีอีโก้สูงนะนะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้ารับฟังกันเยอะๆนะผมว่ามันน่าจะดีแล้วก็เอาไปปรับปรุงอย่างน้อยหรือว่าเราจะไม่ทำไม่อะไรก็แล้วแต่อธิบายเหตุผลมาว่าเพราะอะไร
ครับ อืม
นะทำไมต้องยืนแนวนี้
ครับ
นะแล้วก็ทำไมต้องทำให้สสเขตเนี่ยอึดอัด
อืม
นะสสเขตเนี่ยเขาต้องไปต่อสู้แล้วก็ต้องดูแลพี่น้องประชาชน
อืม
และผู้ที่มาดูแลเนี่ยก็ไม่ใช่สสเขตนะฮะ
ครับ
คนพวกนี้ถ้าไปเลือกตั้งนี่แพ้ยับเยินเลยผมท้าเลยนะผมไม่ได้ดูถูกนะฮะ
อืม
ครับ
ครับ ทีนี้พูดถึงประเด็นสสเขต คุณศรัณย์วุฒิมันมีกระแสข่าวเยอะมาก บอกว่าอาจจะมีการยุบสภาเกิดขึ้น ในส่วนนี้ถ้ามีการยุบสภาจริงเนี่ย คุณศรัณย์วุฒิพร้อมลงสู่สนามเลือกตั้งไหมฮะ ในเวลานี้
โอ้การเป็นนักการเมืองเนี่ยนะฮะเราต้องพร้อมทุกวินาที ถามว่าผมพร้อมตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษว่าพร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
โอ้ครับ
นะส่วนใหญ่ฝรั่งมักจะพูดว่าพร้อมตั้งแต่เมื่อวาน
โอ้โห
นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการทำงานกับประชาชนเนี่ยเราจะต้องต่อเนื่อง
อืม
แล้วก็ต้องเข้าถึงเขาตลอดเวลา ไม่ใช่ว่าจะเลือกตั้งแล้วก็ขออนุญาตนะครับ
ครับ
จำนวนเยอะที่เขาใช้วิธีซื้อเสียงเข้ามา แต่ว่าคนชื่อศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุคุณไปเช็คที่พื้นที่ผมได้เลยนะ ผมชนะเลือกตั้งมาด้วยรักและศรัทธาไม่เคยซื้อเสียงสักบาทเลย
อ๋อ โอ้ครับ
นะผมกล้าท้าพิสูจน์และกล้าท้าสาบานด้วยนี่คือตัวตนศรัณย์วุฒิ
อืม
ดังนั้นเนี่ยการที่เราเกาะติดพื้นที่ทำงานให้ประชาชนอย่างวันนี้เมื่อวานนี้เห็นไหมครับว่ามีมีเรื่องการลงมติพรกฉุกเฉิน
ครับ
แต่ผมยึดเอา
ใช่ๆ
เป็นที่ตั้ง ยึดความเดือดร้อนประชาชนเป็นที่ตั้งเมื่อวานก็ไปเจอปัญหาภัยแล้ง แล้วว่าจะแก้ยังไงตอนนี้ข้าวจะยืนตายคานา
ครับ
นะเป็นโอ้โหหลายพันไร่เป็นหมื่นไร่เลยนะ ชาวบ้านเดือดร้อนมากจะทำไง
อืม
นะซึ่งผมก็เจรจากับผู้เกี่ยวข้อง
ครับ
ว่าตอนนี้มันต้องไปหาน้ำผันน้ำที่ไหนมาช่วยเขา นะแล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทางกระทรวงเกษตรนะก็ได้มีการผันน้ำมาแก้ไขให้ปัญหาของพี่น้องชาวอำเภอพิชัย
ครับ อืม
อันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีเฉลิมชัยนะฮะของ
ครับ
กระทรวงเกษตร แล้วก็กราบขอบคุณไปถึงท่านอธิบดีกรมชลประทานด้วย
ครับ
คือไปเห็นข้าวตายคานาอย่างเงี้ยมันทนไม่ได้
อืม
นะแล้วก็ประชาชนติดโควิด
ครับ
เรื่องอย่างนี้ผมถือว่ามีคุณค่ามากเลยต้องไปทำแล้วเวลาจะเลือกตั้งเนี่ยคุณไม่ต้องไปหาเสียงเลยคุณนั่งอยู่ในใจของประชาชนเลยนะ
อืม ครับ ครับ
นี่นี่คือสิ่งที่ศรัณย์วุฒิก็ได้ตั้งใจแล้วก็ทำมาตลอดนะฮะ ครับ
ครับ ครับ ทีนี้ประเด็น ประเด็นหนึ่งคุณศรัณย์วุฒิ เรื่อง เอ่อ วัคซีนเนี่ย ก็หลายคนก็พูดเยอะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนมีความต้องการจะฉีด แต่ว่าการกระจายยังไม่ทั่วถึง คุณศรัณย์วุฒิมีความเห็นเรื่องนี้ยังไงครับ
ผมตำหนิรัฐบาลอย่างรุนแรง และผมก็บอกว่าล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง คุณแก้ปัญหาโดยที่คุณไม่มียุทธศาสตร์เลย
อืม
คือการที่มียุทธศาสตร์เนี่ยขออนุญาตเปรียบเปยว่าถ้ามีคนไข้สักคนหนึ่งป่วย เป็นโรคเจ็บคอนะครับกินไม่ได้
ครับ
นอนไม่หลับ ปวดท้อง ไม่ถ่าย นะแล้วก็ปวดหัว ไอมีไข้ ถ้าแก้แบบรัฐบาลชุดนี้นะครับก็ให้ยาอย่างน้อยเก้าเม็ดก็คือให้ตามอาการ แต่ถ้าแก้แบบชาญฉลาดแล้วแบบแบบผู้นำที่มีมีวุฒิภาวะ
ครับ
นะหรือว่ามีความมี vision หน่อย ก็จะแก้ในยุทธศาสตร์ด้วยยุทธศาสตร์
อืม
อย่างกรณีคนไข้รายนี้เนี่ยคุณไม่ต้องไปให้ยาเก้าเม็ดเลย คุณให้ยาถ่ายเขาเม็ดเดียว
อืม
รับรองว่าโรคที่เป็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยแปดเก้าโรคเนี่ยหายหมด
ครับ
ที่เขานอนไม่หลับกินไม่ได้และเป็นไข้เพราะเขาไม่ถ่ายมาหลายวันแล้ว คุณเข้าใจไหมครับวัคซีนเนี่ยก็เหมือนยาถ่ายเหมือนยุทธศาสตร์เลย
ครับ
คุณให้ยาวัคซีนอย่างเดียวนะทุกอย่างมันแก้หมดเศรษฐกิจมันก็ไม่พังพินาศแบบนี้
อืม
รัฐบาลเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ฉลาดนะ ผมจะขอพูดตรงๆเลยว่าโง่ด้วย บริหารแบบนี้แล้วคุณจะใช้เงินอีกสักเท่าไหร่เพื่อจะแก้ปัญหาตามอาการถ้าคุณให้วัคซีนตั้งแต่แรกแล้วคุณมี
ครับ
vision นะฉีดวัคซีนทั้งประเทศอย่างหลายๆประเทศที่เขาทำกันนะ มันจะระบาดก็น้อยมาก
อืม
ถูกต้องไหมครับทุกคนก็มีภูมิคุ้มกันไม่ต้องให้คนไทยมาเสียชีวิตวันต่อวันเนี่ยหลายหลายสิบชีวิตเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าสงสารมากเลยผมถือว่านี่เป็นวิธีบริหารที่บัดซบที่สุดเลยขออนุญาตใช้คำพูดแบบแรงๆนะ
ครับ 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 ครับ
มันบัดซบมากอะในสภาอาจจะใช้คำนี้ไม่ได้นะแต่ในรายการนี้ก็ขออนุญาตนะเพราะไม่จะไม่รู้จะใช้คำนอกจากคุณจะเอาวัคซีนมาบริหารแก้ปัญหาอย่างสิ้นเชิงแบบยุทธศาสตร์แล้ว
อืม ครับครับ
คุณจะต้องแก้ปัญหาวันนี้ประชาชนเป็นหนี้เป็นสิน
อืม
นะจะล้มละลายตายอยู่แล้วประชาชนจะอดตายกันหมดทั้งบ้านทั้งเมือง
ครับ
คุณจะทำยังไงให้ประชาชนไม่อดตาย
อืม
เรื่องนี้สำคัญนะต้องรีบ
ครับ
ต้องรีบเยียวยาแล้วคุณจะอัดฉีดงบประมาณเข้าไปอย่างไงอัดฉีดทั้งระบบเพื่อให้เศรษฐกิจมันฟื้นเป็นตัว V shape
อืม
ให้ฟื้นแบบเด้งดึงเลยมันต้องเป็นแบบนั้นแล้วคุณเอาห้าแสนล้านเปรียบเทียบว่ามันเป็นยาหม่องตาลิงแก้แหไง
ครับ
คนไข้จะตายอยู่แล้วนี่ยังเอายาหม่องตาลิงแก้แหมาทาให้อีกอะ
<chuckles> ครับ
ลิงแก้แหคุณก็เข้าใจความหมายใช่ไหมมันแก้ไม่ได้
อืม ครับ
ใช่ไหมครับไม่ได้ดูถูกดูแคลนนะแต่นี่คือเรื่องจริง
ใช่ๆ อืม
จริงๆเนี่ยผมกล้าพูดเลยนะว่าถ้า
ครับ
ไม่อยากจะพูดคำหนึ่งคือมันจะอวดตัวเองเกินไปนิดหนึ่งถ้าผมเป็นนายกเนี่ยผมไม่ปล่อยให้เป็นแบบนี้เลย และผมขออนุญาตเท้าความนะถ้าเป็นนายกทักษิณชินวัตรแก้ปัญหานะ
<chuckles> ครับ
ท่านนายกทักษิณจะแก้ปัญหาได้ดีกว่านี้เยอะมาก และประเทศไทยจะไม่เป็นอย่างนี้แน่นอนเลย นะและผมอยากจะฝากไปถึงคุณประยุทธ์นะ
ครับ
คุณลาออกไปเถอะครับเพื่อให้คนไทยทั้งประเทศเนี่ยได้หลุดพ้นจากนรกอเวจีแห่งนี้ นะถ้าคุณรีบออกไปเมื่อไหร่
อืม
ผมมั่นใจเลยประเทศไทยจะฟื้นทันทีเลยไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยแค่คุณประยุทธ์ลาออกนี่ก็ฟื้นแล้วเพราะความมั่นใจจะเกิดขึ้นทันทีวันนี้มันไม่มีความมั่นใจเลยนะฮะทั้งในประเทศและต่างประเทศเขาไม่มั่นใจประเทศเรานะครับอันนี้ต้องแก้ให้ถูกทางด้วย
ครับ
ขอโทษนะครับพูดแรงไปนิดนึงนะวันนี้นะพอดีของขึ้นหน่อย
ครับ
ครับ
<chuckles> ไม่ ไม่เป็นไรครับ ถือ ถือว่าเป็นการพูดแทนในสภาแล้วกัน เพราะว่าคุณศรัณย์วุฒิไม่ได้พูดในสภา ก็เอารายการเราให้คุณศรัณย์วุฒิพูดนิดหนึ่ง มี มีท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ตอนนี้บอกว่า
ครับ
โอ้ ถูกใจคำที่คุณศรัณย์วุฒิบอกใช่เลย คำนี้เลยที่คุณศรัณย์วุฒิพูดมานะ ทีนี้ ทีนี้มี มีท่านผู้ชมทางบ้านฝากถามมานะฮะ ตอนนี้เขา เขาคอมเมนต์มาบอกว่าที่ ที่มีกระแสข่าวบอกว่ามีพรรคบางพรรคมีฝั่งรัฐบาลเขามาซื้อตัวคุณศรัณย์วุฒิเนี่ย มีความพยายามจะดีลไปในจริงหรือเปล่าฮะ
จริงครับก็มาเกือบทุกพรรคนะฮะที่เป็นรัฐบาลอยู่ทุกวันนี้ครับ
โอ้โห ทุกพรรคเลยเหรอฮะ
ผมขออนุญาตไม่ไม่ไปเอ่ยชื่อพาดพิงพรรคเขานะ
อ่าๆครับได้ครับได้ครับ
ด้วยความเคารพเลย นะพอพรรคหนึ่งรู้ว่ามีพรรคหนึ่งมาทาบทาม
อืม
อีกพรรคหนึ่งก็บอกเลยว่าคุณไปไม่ได้นะถ้าคุณจะไปคุณต้องมาพรรคผมนะ คุณอยากได้อะไรผมให้คุณหมดเลยผมบอกว่าผมไปไม่ได้
อืม
ยังไงผมก็ยังยึดมั่นอยู่ในพรรคเพื่อไทย แล้วก็ขออยู่กับฝ่ายประชาธิปไตย นะแต่ว่าเรื่องความขัดแย้งในพรรคหรือความไม่เข้าใจอะไรก็เป็นเรื่องของข้อจำกัดในส่วนหนึ่งเท่านั้น
อืม
แต่ในภาพใหญ่เนี่ยผมยังยึดมั่นนะฮะในระบอบประชาธิปไตยแล้วก็ยึดมั่นอุดมการณ์ที่มีต่อประชาธิปไตยและประชาชนด้วยครับ
ครับ
ยังไงก็ไม่ไปเด็ดขาด
ครับ
นะยอมยอมรับว่ามาทาบทามจริงเลยครับ
ครับทิ้งท้าย ครับ ครับทิ้งท้ายสองเรื่องคุณศรัณย์วุฒิเอาเรื่องแรกก่อนมีอะไรอยากจะฝากถึงรัฐบาลในโอกาสนี้ไหมฮะ เชิญครับ
ก็ก็ฝากรัฐบาลว่าคุณเลิกเอายาหม่องตราลิงแก้แหนะมาแก้ปัญหาได้แล้ว นะครับคุณต้องใช้ยุทธศาสตร์ในการแก้ปัญหาครั้งนี้
อืม
แล้วก็สิ่งที่คุณทำเนี่ยเหมือนเปรียบเสมือนคนป่วย ป่วยหนักเลยต้องการยาเนี่ยสักร้อยโดส แต่คุณให้ยาไปแค่หนึ่งโดสหรือสองโดสเนี่ยมันไม่มีทางที่จะฟื้นไข้เขาได้เลย นะก็ฝากไว้การแก้ปัญหาเรื่องของปากท้องพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเศรษฐกิจ
ครับ
แล้วก็เรื่องหนี้สินประชาชนเรื่องอะไรต่างๆวันนี้คนอดอยากปากแห้งตกงานกันเป็นแถวเลย ธุรกิจต้องปิดกันระเนระนาดหมดเลยรัฐบาลทำอะไรอยู่
ครับ
พวกคุณเป็นมนุษย์เงินเดือนนะ นะผมขออนุญาตนะครับบางคนมาเป็นนายกรัฐมนตรีตลอดชีวิตไม่เคยทำธุรกิจเลย
อืม
ทุกสิ้นเดือนก็มีรัฐบาลจ่ายเงินให้ ไปหาเงินก็ไม่เป็นแล้วมาบริหารประเทศนะมาถึงเจ๊งกันทุกวันนี้นะฮะ
ครับ ครับ
นะผมก็เคยเห็นนะอย่างบางคนนี่เป็นทหารแต่เก่งนะ ผมชมเชยนายกชาติชายนะชุนหวันนะ
ครับ
ท่านเป็นทหารจริงแต่ท่านเป็นทหารที่ฉลาดท่านเก่ง
อา
นะซึ่งซึ่งอย่างเงี้ยเราก็ต้องยอมรับแต่คุณประยุทธ์นี่ไม่ใช่เลยนะมันตรงข้ามอย่างสิ้นเชิงเลย แล้วผมว่าคุณประยุทธ์เนี่ยน่าจะน่าจะยอมแล้ว
ครับ
คือคุณไม่มีคำว่าเสียสละอยู่ในใจคุณหรอก จริงๆผมอยากให้คุณประยุทธ์เนี่ย พรุ่งนี้ เกิดอะไรขึ้นมากับคุณประยุทธ์กระทันหันไม่ได้แช่งนะ นะแล้วให้คุณประยุทธ์เนี่ยต้องตัดสินใจว่ายังไงก็ยอมแพ้ละ
ครับ
ลาออกนะผมฟันเชาฟันธงเลยนะประเทศชาติฟื้นทันทีเลยแค่รู้ว่าคุณประยุทธ์ลาออกเท่านั้นนะฟื้นในบัดดลเลย
อืม ครับ
ครับ
ครับ ครับ ครับ ทิ้งท้ายจริงๆครับ รอบหน้า รอบหน้าแฟนๆจะได้เห็นคุณศรัณย์วุฒิอภิปรายในสภาหรือไม่ฮะ ให้คำมั่นสัญญาได้ไหม
ก็ก็ก็ขออย่างเดียวคือผู้บริหารในพรรคเนี่ยต้องเข้าใจด้วยว่าศรัณย์วุฒิศรัณย์เกตุเนี่ยเวลาจะอภิปรายเนี่ย
ครับ
เป็นคนที่ทำข้อมูลอย่างดีแล้วก็เชิงลึกมากเลย แล้วให้เวลาน้อยเนี่ยมันไม่พอขยี้ว่ารัฐบาลมันล้มเหลวยังไง
อืม
พอขยี้เสร็จเนี่ยเราก็ต้องจับประเด็นด้วยว่านอกจากเขาล้มเหลวแล้วเขายังมีการคอร์รัปชัน
อืม
ยังมีการเอื้อเจ้าสัวมีการเอื้อใครต่อใครยังไง เสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องสอนมวยเขาว่าที่คุณด่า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 เนี่ยคุณจะชี้แนะเขายังไง
ครับ อืม
นี่คือสไตล์ศรัณย์วุฒิไม่ใช่ด่าอย่างเดียวผมสอนเลยนะฮะเวลาเห็นอภิปรายแต่ละครั้งผมจะบอกเลยเนี่ยผมแนะนำคุณด่าคุณแล้วผมสอนมวยคุณด้วย
ครับ ครับ
แล้วเวลาข้อมูลผมไม่แม่นจริงเนี่ยคุณแน่จริงคุณแฉมาผมจะแฉกลับเลย
อืม
ก็รัฐบาลก็ไม่กล้าเล่นกับผม
ครับ
อย่างคราวที่แล้ว
อืม
ผมแฉเรื่องบ้านคุณประยุทธ์สองหลังอ่ะแกขึ้นมาตอบว่าไม่ใช่บ้านแก ไปสาบานวัดพระแก้วไว้ว่าให้ชิบหายตายหากันระหว่างคุณประยุทธ์กับผมเลย
ครับ
ถ้าใช่เนี่ยให้คุณประยุทธ์ชิบหายล้มหายตายจากไปภายในวันนี้พรุ่งนี้เลยเอาไหมคุณประยุทธ์กล้าไหม
ครับ อืม
แต่ผมกล้านะเออเอาที่ไหนก็ได้วัดพระแก้วหรือที่ไหนที่ศักดิ์สิทธิ์กว่านั้นได้หมดเลยนะ นี่คือสิ่งที่มันเป็นความจริงประเทศไทยแต่ในสภาเวลาจะตอบโต้เนี่ยพอผมอภิปรายในฐานะเป็นฝ่ายค้านแล้วพอรัฐบาลตอบเนี่ยจะตอบโต้เนี่ยทางประธานเขาก็จะพยายามเบรกว่าให้อยู่ในข้อจำกัด
ครับ
มันก็เลยตอบโต้อะไรหมดไม่ได้ ก็ต้องขอบคุณทางรายการนะที่ถามเรื่องนี้อีกหลายเรื่องเลยที่ผมกล้าท้าคุณประยุทธ์เลยว่าเรื่องที่ผมอภิปรายนี้เป็นเรื่องจริงทั้งสิ้น
ครับ ครับ
ครับ
ครับ ครับ ครับมีท่านผู้ชม
ครับ
บอกมาครับ คุณศรัณย์วุฒิบอกว่า เอ่อ รักคุณศรัณย์วุฒิมาก แล้วก็ พอได้ฟังแล้วรู้สึกนับถือแล้วก็ยกย่องคุณศรัณย์วุฒิที่ยังยึดอุดมการณ์อยู่
ขอบคุณมาก
อันนี้ อันนี้ท่านผู้ชมเราคอมเมนต์มาเลยสดๆนะฮะ ก็
ครับ
เรียนให้ทราบตรงนี้นะครับ
ก็ก็ครับ
วันนี้ วันนี้ขอบพระคุณมากครับที่มาสนทนากันนะครับ
นะฮะ
คุณศรัณย์วุฒิครับ
ครับจะทำ จะ ยืนยันว่าจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเลยครับแล้วก็เป็นสสปวงชนชาวไทยตลอดกาลเลยครับครับขอบพระคุณมากนะฮะครับ
ครับ ครับ ครับครับโอเคครับ ครับ ขอบขอบคุณมากครับสวัสดีครับคุณศรัณย์วุฒิ
ครับสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ อ่ะ นี่แหละฮะ เป็นบทสนทนาของรายการ The Politics กับคุณศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุนะครับ กับประเด็นที่หลายคนข้องใจ หลายคนเป็น FC ครับ ในช่องของ YouTube มติชนทีวีเนี่ย เวลาคลิปคุณศรัณย์วุฒิอภิปรายลงไปก็ให้คนติดตามเยอะนะครับ แล้วก็ชอบพอการอภิปรายของคุณศรัณย์วุฒิ พอทีนี้พอมันมีกระแสข่าวมาแบบนี้ หลายคนก็ไม่สบายใจว่า อ้าว สรุปจะย้ายค่ายจริงๆหรือจะย้ายพรรคจริงๆหรือ วันนี้คุณศรัณย์วุฒิให้สัมภาษณ์กับเราก็ฟันธงยืนยันบอกไม่มีย้ายค่ายแน่นอน ยังอยู่กับฝั่งประชาธิปไตยเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีย้าย แม้อาจจะมีความไม่พอใจกันบ้างในการทำงานของพรรค อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ต้องไปคุยกัน แต่ในส่วนของพี่น้องประชาชนบอกสบายใจได้ ไม่ย้ายฝั่งย้ายค่ายแน่นอน แล้วก็ยังยืนยันตรวจสอบรัฐบาลต่อไปนะครับ แล้วก็พร้อม ที่จะลงสนามเลือกตั้งอยู่แล้ว ถ้ามันมีกรณีการยุบสภาเกิดขึ้น นี่คือมุมของคุณศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุนะครับ วันนี้ที่มาพูดคุยกันกับในส่วนของ The Politics วันนี้นะฮะ